สระอี อ่านว่าสระอี สออีสี อ่านว่าสออีสี ตออีตี ผออีผี ฝออีฝี ชออีชี รออีรี ปออีปี ทออีที วออีวี ทีวี นออานา ทออีที นาที ฝึกอ่านคำต่อไปนี้ กออีกี จออีจี ดออีดี ตออีตี ออีอี ขออีขี ฉออีฉี ถออีถี ผออีผี สออีสี คออีคี ชออีชี ซออีซี ทออีที นออีนี พออีพี มออีมี ยออียี รออีรี ลออีลี กออีกี ลออาลา กีลา ทออาทา สออีสี ทาสี ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี กออีกี ลออาลา กีลา นออานา ทออีที นาที ตออาตา ดออีดี ตาดี ออีอี กออากา อีกา นออานา รออีรี นารี สออีสี ดออาดา สีดา มออีมี นออานา มีนา พออาพา ทออีที พาที ลออีลี ลออาลา ลีลา ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี ชออาชา ลออีลี ชาลี ทออาทา สออีสี ทาสี อันนี้คือสระอี